โอ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว นั่นนั่น
ไม่เดินครับนั่นนะ
อ้าว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อะไรเจ้าของเหรอ ไปวะ เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมตะตีแหลกแล้วก็
นโมตีแหละครับ
ครับ หลังจากเราห่างหายไป สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะ
ใช่
ไม่ได้ตกปลากันเลยครับ มีตกแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ปลาครับ <laughs> เลยไม่ได้ลงคลิป ก็หายไปประมาณสามอาทิตย์นะครับ ไม่มีเวลาว่างเลย แต่หลังจากวันนี้ก็จะมีเวลาว่างนะครับ จะเริ่มทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ขี้เกียจหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็ต้องขอบคุณ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แหม่เห็นแล้วชื่นใจ ผมก็จะพยายาม ทำคลิปมาไม่ให้ผิดหวังนะครับ จะทำมาให้ดีที่สุดต้องขอบคุณจริงๆครับ วันนี้เราก็ ไปตามหาปลากันดีกว่า เสียนแล้วเสียนแล้ววันนี้ออกตั้งแต่บ่ายสามเลยครับเนี่ย ดูแดด แดดเปรี้ยงนะ แดดเปรี้ยงเลยนะ แต่แผนเราจะใช้กระดี่ก่อนใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วเราค่อยไป ไล่เหยื่อปลอมไล่กบ ยางกันตอนเย็นๆครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินทางเข้าหมายกันดีกว่า ไปครับ ห้ามเข้า ห้ามเข้าเลยวะ ไม่รู้นะ ผมอ่านไม่ออกนะ ห้ามเข้า ผมไม่ได้เข้า เดี๋ยวเว้นระยะไว้ให้ ตกไล่ไปเลย เดี๋ยวจะเดินนำไปข้างหน้า หมอเขามีโตะปักธงไว้ด้วยนะ
ฮะ
เขามีปักธงไว้ด้วยนะ เห็นปะ
ท่าแล
ไม่เห็นนะ เห็น
ท่าแล
เห็นธงปะ
ท่าแล
ท่าอะไรอะไรวะ
แล้วพี่ปอยปักธงอะประมาณห้าพัน เป็นเป็นหมื่นเพชรอะเขาเขียนไปอะ
หืม
อย่างไรอะ ปักธงวะ
ก็นั่นน่ะ
ไหน
ก็นั่นน่ะธงขาวน่ะ
นี่ไงกระสอบ
ก็นั่นแหละ
นี่ธง นี่ เป็นกระดี่ เนี่ย
ปลาน่าจะเข้าไปอยู่ในนาว่ะมอส คนละมุมเลย
กัดอ่ะ
อืม
ยังไม่น่าโดนนะ
อืม กูระระแวงหลังเลยวะอุ้ยกัดแล้ว
อุ้ย เก็บสายเลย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 นี่ตามมานี่ตามมานี่แล้วตามมานี่
อือหือไอเบรกเบรกหวาน กัดโดนเต็มๆเลย
พี่อร่อยนะเบรกหวานๆอ่ะ ไม่จืดเลย ว่าเอาเบรกจืดเลย
ต้องเจอไม้ตาย
อะไร
ปลาก็ลุ้น ลุ้นเจ้าของก็ลุ้น อุ้ยหลุด กัดกัด เออ
ใช่เปล่า
ใช่
มีเม็ดมืดเปล่า
นี่เนี่ยน้ำมุ่ยเลย นี่ไง กัดข้างหน้า
นั่นนะ
กัดข้างหน้าครับนั่นนะ
นั่นนะ
ไซส์เล็กก็ไม่รอดนะครับนั่นนะ
พี่
ไป โทษเว้ย
ให้อภัยข้าด้วย
อืมให้ใครค่าด้วย
แล้วไปตามพ่อแม่มา ถ้าได้คนละตัวลงคลิปไหม
ลงสิ ปลาจิบโคตรดีเลยช่วงเย็น
กลับมืดนะ
ฮะ
กลับแบบตีหนึ่งตีสองอ่ะ
จัดดิ โอ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว นั่นนั่น
ไม่เดียวเองครับนั่นนะ
อ้าว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
<laughs> กำลังคุยเลย แล้วแอบตกอยู่ ทำเวลาครับช่วงน้ำเดือด
อยากโมโหตัวเองอ่ะพี่
<laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ลงไหมคลิปเนี้ย
ลงลง ต้องลงแล้วล่ะไม่ได้ลงนาน
ไอ้ดีเลยบอกว่า แข่งตกปลาบ่อ
อืม หมายโลกของจริงมองซ้ายมองขวา อะไรเจ้าของเหรอ ไปวะ เร็ว เจ้าของมา เร็วไอ้บอลไอ้เจ้าของจะถึงเราแล้ว เขาว่าจะถึงเราแล้ว โอ้ยจะถึงเราแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ